หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำสระอะไปแล้วนะลูกนะ จะมีคำนี้ใช่ไหมคะ อ่านว่าอะไรนะลูก มะ มะ มออะมะ วันนี้จะพาเล่นเกมมะอะไรเอ่ย มะอะไรเอ่ยนะคะ เป็นชื่อของดอกไม้มีสีขาว ใช้วันแม่ มะอะไรคะ มะลิ โอเค เก่งมากลูกมะลิ ดอกมะลินั่นเองนะคะ เป็นดอกไม้แทนสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า jasmine นะคะ jasmine นะคะ โอเค ต่อไปคำถามที่สองมะอะไรเอ่ย มีรสเปรี้ยว บ้านเฮาเอิ่นว่ารสส้มรสเปรี้ยวนะคะ ใช้ปรุงอาหารใส่ลาบใส่ส้มตำก็ได้ มะอะไรลูก มะอะไรนะคะ แล้วที่สำคัญนะ รสเปรี้ยวของมันมีฤทธิ์เป็นกรดสามารถฆ่าเชื้อโควิด-19 ได้ด้วย มะอะไรคะ โอเค ถูกต้องค่ะ มะนาวนะคะ มะนาว มะนาวนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า lemon นะคะ lemon ต่อไป อ้าว ทางผู้ชายบ้าง ผู้ชายจะตอบได้ไหมอ่ะ ผู้หญิงตอบไปแล้วนะคะ ผู้ชาย มะอะไรเอ่ย ใช้ทำส้มตำ มะอะไรเอ่ย ใช้ทำส้มตำ เก่งมาก มะละกอนะคะ มะละกอ ทำไมเขาไม่เรียกว่ามะละกอตำล่ะคุณครูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เป็นส้มตำ อาจจะมาจากรสชาติของมันที่มันเปรี้ยวๆนะคะ มะละกอก็คือเอาไปทำส้มตำนะคะ ส้มตำนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า papaya papaya โอเค เก่งมากเลยนะคะ ทีนี้ครูจะพาเราฝึกอ่านอีกรอบนึงนะคะคำสระอะ แล้วคุณครูก็จะให้งานนะคะ อันนี้ยังเป็นคำหนึ่งพยางค์อยู่นะลูก เอากอไก่มาใส่ก็จะเป็นกออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ และสุดท้ายปออะปะนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูคำสองพยางค์บ้างคุณครูขออนุญาตถอดตรงนี้นะคะคำสองพยางค์คำแรกเลยใครอ่านได้ลูกใครอ่านได้ ตออะตะ ปออูปู ตะปู กออะกะ ปออิปิ กะปิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ กออะกะ ลออาลา กะลา กะลานี้นักเรียนรู้จักไหม มันมาจากไหนคะ มันมาจาก มะพร้าวใช่ไหมที่มันแก่แล้วนะคะ เรียกว่ากะลา ส่วนกะทิก็มาจากมะพร้าวเหมือนกันก็คือน้ำกะทินั่นเองนะคะเอาคำนี้ค่ะ มออะมะรออะระ มะระ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ทีนี้เราอ่านเป็นคำเป็นคำนะคะลูก เราอ่านเป็นคำนะคะ หนูอ่านพร้อมครูเลยก็ได้นะคะ ตะปู กะปิ กะทิ กะลา มะระ ทะเล นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะให้งานของเรานะคะ งานจะอยู่ที่ บทที่ 6 นะคะ มานีกับมานะหน้าที่ 39 นะคะ ถึงหน้า 44 ถึงหน้า 44 นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 4 3 หน้าถึงหน้านี้นะคะ ถึงหน้า 44 นะคะ สำหรับ บทนี้นะคะ ครูจะให้เวลาเราทำ2วัน เป็นไงคะ ดีไหม ใจดีเนาะ คุณครูใจดีให้ทำ2วัน แล้วเราจะกลับมาเจอกันในวันพุธนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธ โอเคไหมคะ โอเค โอเคนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะ ทำงานอย่างมีความสุขอยู่กับ